รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy 5 รายการที่รู้ลึกรู้จริงเรื่องพลังงานก้าวทันนวัตกรรม และสามารถนำเทคโนโลยีไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พบกันทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ 11:05 น.ถึง 11:30 น.กับดิฉันลุงน้ำปาจรีสวนสินพงค์ค่ะ
ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้
ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ค่ะ วันนี้เรามา Check and Clear กันที่กระทรวงพลังงานแห่งนี้ ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญในการบริหารจัดการเรื่องพลังงาน ให้มีความเพียงพอต่อความต้องการใช้ของพี่น้องประชาชน นอกจากนี้นะคะยังส่งเสริมให้มีการผลิตขึ้นภายในประเทศ เพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในยุคนี้เราจะได้ยินคำหนึ่งก็คือเรื่องของโซล่าภาคประชาชน ที่ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของตัวเองได้ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ดร.สิริ จิระพงษ์พันธ์ทางด้านในนี้เลยค่ะ ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้วันนี้นะคะ เราจะมา Check and Clear เรื่องของโซลาร์เซลล์เพราะว่าตอนนี้ไปที่ไหนๆก็มีแต่คนพูดถึงสิ่งนี้ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ดร.สิริ จิระพงษ์พันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณปัจจรี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
รบกวนท่านมาไขข้อข้องใจเรื่องของโซล่าภาคประชาชน คำคำนี้มีความหมายถึงอะไรอย่างไรคะท่าน
โซลาร์เซลล์ที่เราผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะรู้จักกันอยู่ที่ว่าโอ้คนไปติดตั้งแผงโซล่าบนดิน
ค่ะ ค่ะ
แปลงใหญ่มากนะครับเราเรียกว่าโซล่าฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ขายไฟฟ้าเข้ามาในระบบเพื่อที่ว่าจะลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับซึ่งรัฐบาลก็มีนโยบายสนับสนุนนะครับโดยที่รับซื้อไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
จากแผงโซล่าฟาร์มต่างๆ
ค่ะ
ที่ผู้ประกอบการไปดำเนินการเนี่ยไปลงทุนอะไรพวกนี้นะครับในราคาแพงกว่า
ค่ะ
สูงกว่าราคาที่ซื้อจากโรงไฟฟ้า
ค่ะ
อื่นๆนะครับด้วยเหตุผลของการที่ว่าจะสนับสนุนการลงทุนในส่วนนี้โดยผู้ประกอบการรายเล็กหน่อยนะครับแต่ก็เป็นเอกชนที่ลงทุนเพื่อกำไร
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ก็มีบ้านหลายๆบ้านนะครับหลายๆท่านที่ครัวเรือนหลายครัวเรือนที่ครัวเรือนใหญ่หน่อย
ค่ะ
ใช้ไฟเยอะหน่อยก็ยังมีความสนใจที่จะต้องการติดตั้ง
ค่ะ
นะครับแผงโซล่าบนหลังคาบ้านตัวเองเพื่อใช้เองประหยัดไฟฟ้านะครับลดปริมาณไฟฟ้าที่ซื้อมาแต่เดิมมานะครับก็ติดตั้งลำบากเพราะว่าแพง
ค่ะ ค่ะ ค่ะราคาสูงนะคะ
อันที่หนึ่งราคาสูง
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยนะครับหน่วยงานก็ไม่อนุญาตให้ มีไฟฟ้าเชื่อมกับวงจรตัวเองเป็นห่วงนะครับซึ่งเราเป็นห่วงที่ถูกต้องว่าจะกระทบกระเทือนกับระบบนะครับก็ไม่ให้งั้นก็ต้องลงทุนในหน่วยในเครื่องมือที่เรียกว่าป้องกันไฟฟ้าไหลย้อนกลับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้เชื่อมด้วยหลายๆอย่างก็เป็นอุปสรรคในการของประชาชนแต่ละคนแล้วใน 2-3 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ในต่างประเทศก็เริ่มมีประชาชนที่ติดตั้งแผงเอง
ค่ะ
ราคาแผงก็ลดลงไปกว่าครึ่ง
อืม
แต่เดิมมา10 กิโลวัตต์เนี่ยนะครับที่ใช้แค่ตามบ้านใช้ได้เนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
750,000 เมื่อ 4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันเหลือ 300,000 กว่า
อ๋อ
400,000 นะครับลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเราก็ดูแล้วเป็นจังหวะที่ดีนะครับว่าประชาชนเราเริ่มมี
ค่ะ
ความสนใจที่จะติดตั้งโซล่ากันมากขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าเราก็สนับสนุนนะครับงั้นแทนที่จะให้เป็นธุรกิจ เราก็สนับสนุนว่าให้ประชาชนนะครับครัวเรือนที่สนใจ
ค่ะ
ที่จะติดตั้งนะครับแผงโซล่าเพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เองสามารถติดตั้งได้
ค่ะ อืม
โดยการสนับสนุนเรานะเราไม่ต้องไปลงทุนมาก
ค่ะ
ไม่ต้องไปติดไอ้หน่วยไอ้เครื่องมืออุปกรณ์ที่จะป้องกันไหลย้อน
ย้อนกลับค่ะ
เราบอกไหลย้อนได้เลย
ค่ะ
นะครับประหยัดไปอีก
อืมก็
200,000 บาท
ค่ะ
แต่เราไหลย้อนได้แล้วเราจ่ายตังค์ให้ด้วยสำหรับไฟฟ้าที่ไหลย้อนมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับงั้นแต่ละท่านก็ไปลงทุนได้ในส่วนนี้เราก็กำหนดว่าสำหรับไฟฟ้าจากโซล่านะครับ ไม่ว่าจะภาคประชาชนภาคธุรกิจนะครับในส่วนนี้เราก็จะให้ติดตั้ง
ค่ะ
แต่เดิมมาเราติดตั้งไปได้ 3,000 กว่าเมกะวัตต์ ในส่วนของเอกชน
ค่ะ
แล้วเราก็ยังมีเหลืออีกประมาณ 2,000 กว่าเมกะวัตต์ที่ยังเป็นแผนงานเดิม
ค่ะ
เราบอก 2,000 กว่าเมกะวัตต์ไม่เพียงพอละ
ค่ะ
ถ้ามีดึงประชาชนดึงครัวเรือนมาร่วมด้วย
ค่ะ
เราเพิ่มไปเลยเป็นหมื่นเมกะวัตต์
อืมค่ะ
จาก 2,000 กว่าเราเพิ่มไปอีก 4 เท่าดังนั้นพลังงานจากโซล่าจะเป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ
ของระบบพลังงานไฟฟ้าของประเทศหมื่นเมกะวัตต์แต่เพื่อประโยชน์ของประชาชนงั้นท่านติดตั้งได้เลย
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเฉลี่ยถ้าเปิด10 กิโลวัตต์
ค่ะ
ต่อครัวเรือน
ค่ะ
หมื่นเมกะวัตต์ก็ได้1 ล้าน
โอ้
งั้นทุกท่านก็สามารถติดตั้งเองได้
ค่ะ
เพื่อใช้เอง
ค่ะ
ขายส่วนที่เหลือนะครับ ให้กับรัฐนี่คำถามต่อไปว่า
เช่นไปอยู่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
จะขายราคาเท่าไหร่ล่ะรัฐจะรับซื้อเท่าไหร่
อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็กำหนดราคาว่า เพื่อไม่ให้ คนที่ติดตั้งแผงโซล่าเพื่อใช้เองแล้วขายส่วนที่เกินบางเวลาให้กับรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นภาระต่อคนที่ไม่ได้ติดหรือไม่มีเงินทุนมากพอที่จะติดก็เลยว่าราคารับซื้อมาจะต้องราคาเท่ากับ
ค่ะ
ส่วนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ไปรับซื้อจากคนอื่นราคาต้องเท่ากัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราเลยกำหนดว่าคำนวณว่าในปีนี้ราคารับซื้ออยู่ที่บาท 68ปกติท่านซื้อไฟฟ้าในบ้านก็บาท3.60
ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะครับอันนี้บาท68ก็ซื้อมาถูก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแค่ส่วนเกินเท่านั้น ปัจจัยหลักของคนลงทุนก็อยากลงทุนเพื่อที่จะทดแทน
ค่ะ
ที่จะไม่ต้องซื้อ3.60 บาทงั้นต้นทุนเขาก็ยัง3.60 บาท
ค่ะ
เขาก็พยายามใช้ที่เขาผลิตเองใน3.60 บาทให้มากที่สุด
ค่ะ
ที่เหลือใช้จริงๆแต่ที่จะต้องโยนทิ้ง
ค่ะ
ก็ส่งให้รัฐซะในบาท68งั้นก็ประหยัดเงินด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนที่เหลือตัวเองที่ประหยัดไปแล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีรายได้บ้างเล็กน้อย
จากตรงนี้ด้วย
โดยไม่เป็นภาระของผู้บริโภคคนอื่นๆ
ค่ะ นะคะจากการคำนวณก็จะเป็นเรทตรงนี้อย่างที่บอกประโยชน์เนี่ยเราเห็นได้หลากหลายหลายท่านเนี่ยอยากจะทำการติดทางกระทรวงพลังงานก็ให้การสนับสนุนที่นี้มีโควต้าอะไรไหมคะท่าน
เราเพิ่มขึ้น นะครับจากแผงเดิมที่ยังคงเหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
2,500 เราเพิ่มเป็น
ค่ะ
10,000 เราเพิ่มขึ้น 4 เท่า
โอ้โฮ
ตอนนี้เราก็เรียกว่าอยู่ในระหว่างการทดสอบเพราะว่ายังไม่เคยมีในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าจะซื้อเข้ามาจะระบบจะวุ่นวายจะมีรบกวนระบบต้องเปลี่ยนระบบของการไฟฟ้าภูมิภาคนครหลวงมากเท่าไหร่อะไรพวกนี้ต่างๆอันนี้ก็ขออนุญาตเป็นเรื่องของระบบสาธิตไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เรารับรองว่าบอกว่า เราจะทำ100 เมกะวัตต์
ค่ะ
ทุกปีอย่างน้อย10 ปีในการศึกษาอยู่
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าทำแล้วได้ผลเร็ว
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ตอนนี้ก็ขอทดลองตรงนี้ไปก่อนนะครับโดยปีนี้100
ค่ะ
เมกะวัตต์แรกปีนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับครัวเรือนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวง จะเปิดให้ ครัวเรือนทุกท่านที่สนใจ
ค่ะ
นะครับสมัครเข้ามาได้
ค่ะ
ขออนุญาตเป็นผู้ผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
งั้นท่านจะไม่ใช่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าเดียวแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านจะเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้เองด้วยนะครับแล้วก็ขายต่อออกมาได้ครับ
ได้ด้วย นี่เลย ค่ะ ได้2บทบาทเลย
ประมาณสัก
ค่ะ
สิ้นเดือนพฤษภา
ค่ะ
น่าจะลงตัวแล้วนะครับน่าจะประกาศออกมาได้แล้วนะครับท่านก็เตรียมไว้นะครับโดยที่ท่านไปติดต่อผู้ขายนะครับอันนี้ก็จะประโยชน์สำหรับ
ค่ะ
ธุรกิจการผลิตและติดตั้งแผงโซล่า
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้เมื่อมีการติดตั้งเป็นล้านครัวเรือนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราต้องใช้บุคลากร
ค่ะ
จำนวนมากตอนนี้ก็ยังมีไม่มากพอนะครับ
ค่ะ
เราก็จะไปส่งเสริมนะครับโรงเรียนอาชีวศึกษาต่างๆเพื่อผลิตนักเรียนปวช
ค่ะ อืมค่ะ
ปวส
ค่ะ
นะครับให้เขาฝึกอบรมให้มีความสามารถที่จะไปติดตั้ง
ชำนาญด้านนี้เลยค่ะ
และบำรุงรักษาในเรื่องวงจรของแผงโซล่าด้วยในส่วนนี้นะครับก็เป็นการฝึกอบรมฝึกอาชีพให้ด้วยสร้างอาชีพใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการก็สามารถสร้างทำรายได้ได้กำไรนะครับแล้วก็จะมีอาชีพเสริมต่างๆเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ New Gen นะครับในธุรกิจแบบใหม่ๆที่ใช้ดิจิทัลเป็นหลักในส่วนนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะเป็นการต่อยอดในเรื่องของการจ้างงานด้วยรวมถึงน้องๆอาชีวะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมมากเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเพื่อมารองรับเรื่องของโซลาร์เซลล์ที่หลายคนให้ความสนใจตรงนี้นะคะเดี๋ยวพฤษภาคมน่าจะมีความชัดเจนออกมาณตอนนี้มีคุณสมบัติคร่าวๆไหมคะท่านว่าคุณผู้ชมบางท่านนะคะอยากจะติดตั้งจะต้องมีคุณสมบัติลักษณะบ้านหรือว่าการใช้ไฟอย่างไรจำนวนครัวเรือนคนที่อยู่อาศัยค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ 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 ไม่แนะนำให้เจ้าของบ้านนะครับออกแบบเองนะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องของวิชาชีพที่ต้องมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
วิศวกรเซ็นอนุญาตนะครับระบบวงจรอะไรต่างๆเพราะว่าเป็นอันตรายเหมือนกันนะครับในส่วนนี้ก็รบกวนท่านให้ศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับจากผู้ผลิตผู้รับติดตั้งแผงโซล่าและระบบไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ขนานกับระบบ ของการไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ส่วนภูมิภาคและนครหลวง
ค่ะ
ท่านต้องเปลี่ยนมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับมิเตอร์ก็จะเป็น2ทางท่านรับไฟเข้าเขาก็จะจดมิเตอร์ไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านจ่ายไฟออกเขาจดมิเตอร์ไว้แยกกันในส่วนนี้นะครับข้อมูลนั้นก็จะเก็บไว้ที่การไฟฟ้าภูมิภาคและนครหลวงแล้วซึ่งวันนี้ในการประชุมวันนี้ผมเพิ่งสั่งการไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าให้การไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาคเนี่ยนะครับเปิดระบบข้อมูลของตัวเองให้เจ้าของบ้านไปตรวจสอบได้ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
ว่าตัวเองผลิตยังไงใช้ยังไงอะไรพวกนี้ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้แต่ท่านต้องติดต่อผู้ค้าติดตั้ง
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีคำแนะนำจากคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
การไฟฟ้าภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงที่จะแนะนำท่านว่ามีผู้ติดตั้งระบบรายไหนบ้างนะครับที่เข้าใจว่าตอนนี้มีอยู่30
ค่ะ ค่ะ
กว่ารายแล้วนะครับท่านเริ่มศึกษาติดตามแล้วเราก็จะมี
อืมค่ะ ค่ะ
ราคาแนะนำด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ต่อรองแล้วท่านก็หาผู้ที่เหมาะสมกับท่านที่สุดที่ท่านพอใจที่สุดแล้วให้เขาช่วยดำเนินการนะครับซึ่งทุกอย่างจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านเซ็นสัญญาฉบับเดียวไม่ต้องมีเอกสารไม่ต้องถ่ายสำเนาไม่ต้องอะไรมาก
สะดวก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอมีเบอร์บ้านมีเจ้าของบ้านนะครับ
ค่ะ
มีทุกอย่างให้พร้อมนะครับแล้วเดี๋ยวแจ้งเข้าไปเขาก็ดำเนินการทุกอย่างในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หมดครับ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกให้แต่อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวนะคะสำคัญมากคืออย่าทำเองนะคะคือต้องศึกษาและให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นผู้ลงมือแล้วก็ดูแลเราดีกว่าตรงนี้อย่างที่เราเนี่ยท่องจำมาตั้งแต่เด็กไฟฟ้าคุณอนันต์แต่โทษก็มหันต์เช่นกันนะคะ
ครับ
ดังนั้นต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ย้ำอีกครั้งว่าอย่าทำเองปรึกษาทางกระทรวงพลังงานก็ยินดีให้ข้อมูล
ครับ
นะคะ
โดยเราที่สองหน่วยงานนะครับกระทรวงพลังงานแล้วก็กระทรวงมหาดไทยโดยการฟ้าภูมิภาคและการฟ้านครหลวงนะครับเราร่วมกันบูรณาการทำงานร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นโดยมีสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ท่านก็จะทำแผ่นแนะนำ
ค่ะ
วิธีการกระบวนการที่จะสมัคร
ค่ะ ค่ะ
เข้าเป็นผู้ใช้และผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้เองและขายเข้าระบบได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีรายละเอียดต่างๆครบถ้วนเลยนะคะอดใจรออีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานดร.สิริจิระพงษ์พันธ์ค่ะขอบพระคุณท่านอย่างสูงค่ะ
ใช่ครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับครับคุณบัจจรีครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Innovation Focus เจาะนวัตกรรมค่ะ